สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ วันนี้พาพี่น้องมาดูมาชมหรือมาเที่ยว อู่พอรวมช่าง อู่พอรวมช่างลูกสาวสวย พอรวมช่างทางพาดจังหวัดสุรินทร์ นี่คันแรกครับคันแรก โอ้ถือว่าสร้างได้หล่อครับนะ รถดำ หกน็อตหน้าหลัง ซีรีส์ห้าร้อยพี่น้อง นี่ไม่แคบนะ ไม่แคบนี่ก็ สร้างได้สวย กระบะนั้นกว้างสองเมตรสิบห้า ยาวสามเมตรหกนะครับหรือว่าจะสั่งสี่เมตรก็ได้ สี่ห้าเมตรก็ได้หมดครับนะ หรือจะสั่งยางเก้ายางสิบยางแปดได้หมดอ่ะ เอ๊ะเขียนว่าจอง <laughs> ไม่แน่ใจว่าถูกจองหรือยัง <laughs> ตัวนี้น่าจะ น่าจะ เจ โอ เจ็ด อี นะ เจ โอ เจ็ด อี เจ โอ เจ็ด ซี เจ โอ แปด ซี เจ โอ แปด อี นะครับ มีหมด อ่ะ นี่สร้างโดยฝีมือคนไทยครับคนอีสาน หล่อมากครับ สนใจก็ติดต่อมาได้เลยครับนะ อยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ทางพาด ผมก็ ทำคลิปให้พี่น้องได้ชมกัน <laughs> อ่ะ นี่ก็สีขาวพี่น้อง ซีรีส์ห้าร้อยเมกา ตัวนี้สเปคแคป นะสเปคแคป อ่าส่วนใหญ่ก็จะ ปัจจุบันนี่เครื่องคอมมันเร็วเข้ามาเยอะครับ เจ โอ เจ็ด อี แปด อี นะครับ อ่า แปด ซี นี่เริ่มหายากแล้วนะครับ เจ็ด อี ก็รีดได้ถึงสองร้อยสิบตัวครับนะพลังมาของเขา ผ่อนได้ดาวได้สำหรับพอรวมช่างทางภาคจังหวัดสุรินทร์ส่งทั่วประเทศพี่น้องนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ปกติ มีเงิน เท่าไหร่ก็ว่ากันนะครับ ส่วนเบอร์เดี๋ยวให้ไปอ่ะคันที่สาม ว่ารถเยอะครับรถเยอะผมอาจจะ รีวิวเจาะลึกไม่ค่อยได้ ถ้าเจาะลึกนี่เป็นวันเลยครับนะ ต้องเปิดเครื่องเปิด กระบะเปิดดัมนะครับพอรวมช่างทางภาคจังหวัดสุรินทร์ศูนย์ แปด สาม สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง หก หก ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า หก ห้า ห้า แปด สอง เจ็ด นะครับ สเปคแคป ตัวนี้ สีขาวนะสีขาวแล้วก็ ตัดด้วยลวดลายสีน้ำเงินนะ ยาง แปดจุดสองห้า อาร์ สิบหก หมายถึงขอบ สิบหก แล้วก็ยาง แปดจุดสองห้า หกน็อตหน้าหลัง เป็นรถ ชัสซีนอกหมดนะครับ ตัวนี้ แปด อี โอ้ เจ โอ แปด อี นะพี่น้อง แปด อี นี่เรียกมาได้ถึง สองร้อยสี่สิบ นะครับ ถ้า แปด อี เจ็ด อี ก็ สองหนึ่งศูนย์ นะครับถ้า แปด ซี ก็ สองหนึ่งศูนย์ แต่เป็น Direct อันนี้เป็น Common Rail ครับนะคำว่า E ก็คือ Electronic ก็คือไฟฟ้าครับนะ ลงท้ายด้วย เจ็ด อี แปด อี นะครับ ห้า อี นี่นะเป็น Common Rail นะครับพูดง่ายๆอ่ะเอาเจ้า Robocop โอ้ เอฟ อาร์ อาร์ พี่น้อง เอฟ อาร์ อาร์ สองหนึ่งศูนย์หล่อสีน้ำเงินเข้มนี่ตัวนี้สี่สูบนะครับสี่สูบเป็นเครื่องบล็อกเดียวกับอ่าเป็น สี่ เอช เค หนึ่ง เอ็กซ์ นะครับ สี่ เอช เค สี่สูบเทอร์โบ common rail intercooler ระบายความร้อนด้วยน้ำกดมาได้ถึงสองร้อยสิบตัวนะครับยางก็ยางแปดนะยางแปดอ่าหกน็อตหน้าหลังชัสซีนอกสเปคแคปรอครับรอสร้างโดยพอรวมช่างจัดให้ พอรวมช่างลูกสาวสวย <laughs> ว่าซานพี่น้องเอ้ยอ่ะศูนย์แปดสาม สามห้าเจ็ด ศูนย์หนึ่งหกหก ศูนย์แปดเจ็ด เก้าหกห้า ห้าแปดสองเจ็ด นะครับกับ Robocop เอฟ อาร์ อาร์ สองหนึ่งศูนย์ ยังโสดพี่น้องสั่งได้ มีให้เลือกเยอะอ่ะนี่ครับรอจัดไฟแนนซ์ได้นะมีเงิน สองแสน สามแสน ก็มาคุยกันเอาซีรีส์ห้าร้อยโอ้สีนี้นี่จัดนะครับจัดถือว่าเอ๊ะจะเรียกว่าสีอะไรเนาะออกจะออกจะเท่ดีครับนะสีมินหรือว่าสีเขียวอ่อนโอ้ในสีนี้ก็แปลกดีนะหล่อดีครับหล่อดีตัวนี้โอ้ เจ โอ เจ โอ เจ็ดสี่ อ๋อ เจ โอ เจ็ดสี่ เจ โอ เจ็ดสี่ ก็เป็นห้าสูบเนาะ เจ โอ เจ็ดสี่ นี่ร้อยเจ็ดห้า ร้อยเจ็ดห้าเนี่ยน้องร้อยเจ็ดห้าพลังม้า <laughs> อ่ะนี่ครับพร้อมใช้เลยไม่แคบนะครับไม่แคบโอ้ตอนนี้กำลังตกแต่งอยู่สำหรับปีกนกปีกนกนี่ตกแต่งน่าจะร้อยเก้าสิบห้านะ เอช โอ เจ็ด ดี อ่าอาจจะกันชนหน้ายังไม่ใส่กำลังตกแต่งอยู่ก็รอนะครับรอส่วนราคานั้นบางท่านถามเอ๊ะทำไมไม่บอกราคาคือราคาพี่น้องต้องมาคุยกันเองนะคุยกับเจ้าของอู่นะครับผมเป็นแค่คนรีวิวให้พี่น้องได้ชมกันนะครับคุยกับเฮียไพรเลยครับเฮียไพรศูนย์แปดสาม สามห้าเจ็ด ศูนย์หนึ่งหกหก ศูนย์แปดเจ็ด เก้าหกห้า ห้าแปดสองเจ็ดนะครับคุยเลยคุยว่ามีเงินเท่านี้ดาวเท่าไรเข้าไฟแนนซ์ยังไงนะครับคุยรายละเอียดแล้วก็ต่อรองกันเอาเพราะผมแค่ประสานงานนะครับให้กลางเป็นกลางให้นะครับไม่ได้เรียกร้องมาจากท่านที่มาซื้อรถนะครับท่านก็ซื้อกันเองเลยนะครับผมรีวิวให้พี่น้องได้ชมกันนะครับไม่ได้เรียกร้องอะไรมากมายนะครับหรือไม่ได้เรียกร้องเลย <laughs> นะครับท่านมาซื้อก็ดูที่วิดีโอหรือว่าดูที่ YouTube หรือว่าเพจก็เข้ามาซื้อเองเลยตามเบอร์นี้เลยอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับทางพาดโอ้สีน้ำตาลนี่เฮ้สีน้ำตาลก็หล่อนะ เขียนว่าตัวนี้ เจ็ด อี นะ เจ โอ เจ็ด อี นี่สองร้อย สองร้อยสิบนะพี่น้องนะครับ กระบะก็สามเมตรครึ่งนะครับ กว้างก็สองเมตรสิบห้าชิฟฟี่เจสซีนอก ยางขอบสิบหกนะครับ แปดจุดสองห้า นะ ก็ ส่วนราคาก็ราคาก็มีตั้ง เจ็ดแสน แปดแสน เก้าแสน แต่แต่ไม่ถึงล้านนะพี่น้องนะครับไม่ถึงล้านแน่นอน ถือว่า เอาไปใช้งานได้เลยได้เครื่องใหญ่แล้วก็ ตามสั่งสีได้นะตามสั่งสเปคได้ เจ็ด อี เยอะครับนะ เจ็ด อี นี่สองร้อยสิบนะครับ เป็น คอมมันเร็วอ่ะ เมกาสีน้ำเงินอ่ะ อ่า น้ำเงินเข้ม <laughs> นะรอครับสเปคแคป แคป แล้วก็สีชมพูหรือว่าสีบานเย็นอันนี้ ห้า ดี เนาะโอ้ ห้า ดี ก็น่าจะ น่าจะร้อยหกห้าเปล่าครับนะร้อยหกห้า ร้อยเจ็ดห้านี่แหละ อืมไม่แคปนะครับ กับ พอรวมช่างนะครับพอรวมช่างอู่พอรวมช่างอ่ะ ตอนนี้ก็เจ็ดแปดคันเนาะให้พี่น้องได้ชมกันมีให้เลือกเยอะเลย อยู่ทางภาคเหนือก็เรียกใช้บริการได้ครับอยู่ทางภาคใต้เรียกใช้บริการได้เดี๋ยวเรามีรถสไลด์แบกไปถึงบ้านเลยครับนะไม่ต้องมาก็ได้หรือมาดูรถก่อนแล้วก็ ค่อยว่ากันนะครับ อ่ะ โอ้ อากาศร้อนครับ อากาศร้อนเหมือนกันที่ ชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับอ่ะซีรีส์ห้าร้อยอ่ะ ส่วนใหญ่ก็มีเมกานะครับซีรีส์ห้าร้อยแล้วก็ อ่าโรโบคอป อ่าสมอเงินสมอทองอืม นี่ก็ซีรีส์ห้าร้อยนะครับตัวนี้ เจ็ด อี ครับนะ สองร้อยสิบ พร้อม อ่าไปใช้งานได้เลยครับนะเพียงแค่ท่าน มาจับจองแล้วก็ ผ่อนดาวกันได้ครับนะ ซื้อเงินสดก็ลดได้เยอะ นี่คือ ตรงนี้นี่ สิบคันนะพี่น้อง สิบคันสิบเอ็ดคันได้ให้พี่น้องได้เลือกชมกันนะ กับพอรวมช่างมีให้ดูเยอะเลย เป็นรถ เก่านอกเกรด A นะครับ ชื่นชอบก็เข้ามาดู YouTube หรือว่า เพจชาติเจริญทรัพย์ได้ครับนะ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง หรือว่าจะ search เข้าไปดูได้ครับนะที่ Facebook พอรวมช่างขายรถดำอะไรนะครับมีให้ให้เยอะอ่ะ ก็ตรงนี้นี่สิบกว่าคันนะครับสิบเอ็ดคัน มีให้เลือกเลยจัดไฟแนนซ์ได้ มีเงินสามแสน สองสามแสนก็น่าจะดาวได้นะครับพี่น้องอ่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูหัวแชสซีส่วนมุมนี้นะเมื่อกี้ตรงนี้สี่คันนะ สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด อ่าสิบคันนะตรงนี้อ่ะ นี่ครับรอๆทั้งนั้นเลย นะครับ ชื่นชอบก็ให้เบอร์ไปแล้วผมก็ประสานงานให้นะโอ้โรโบคอปนี่รอครับนะ จัดจริงๆนี่ นี่ครับ มีให้ดูให้เลือกเยอะ พร้อมออกไปใช้งานเอาไปวิ่ง เกษตรวิ่งดินวิ่ง ทำมาหากินได้พี่น้องทำมาหากินได้ครับ <laughs> วิ่งแล้วก็ บรรทุกได้ดินหินทราย แกลบข้าวมัน นะครับได้หมดนะ แล้วก็ ขับไปไหนแต่งเทซะด้วยก็ ถึงไหนถึงกันอ่ะ สนใจดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ